หลบตรงไหนไม่ได้แม่งต้องเสี่ยงเหมือนกันเลยวะ
คน
มึงว่ามันกูไหม แป๊บนึง เมื่อกี้ เหมือนกูได้ยินเสียงอะมึงจะเอาไงต่อยแดง
ไม่รู้อ่ะเพื่อน
เดี๋ยวกูจัดการมันเอง ให้พวกกูสองคนจัดการเลยไหม
ต้องการอะไรไหมล่ะข้างในนี่มีของอยู่รับ
ไหน มึงแน่จริงมึงออกมาดิเว้ย มึงแน่จริงมึงออกมา
สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาหาไอ้เกริกนะครับ นี่ครับเห็นว่าหลายๆคนนะครับถามหาเกริกเยอะมากเกริกไปไหนนะครับ ก็ช่วงนี้เกริกเองก็ติดธุระวุ่นอยู่นะทุกคนนะ แต่วันนี้ผมได้นัดหมายกับเจ้าเกริกเอาไว้นะว่าจะมาเจอกันณบริเวณแห่งนี้นะทุกคน ผมมาเพียงแค่คนเดียวด้วยนะครับ แล้วก็ไม่เข้าใจว่าอากาศทำไมมัน ถึงได้เป็นอย่างนี้นะ ผมเกรงว่าอีกสักพักหนึ่งนะฝนน่าจะถล่มลงมาหนักมากๆเลยนะ ตอนที่ผมมา แรกๆนะทุกคนนะอากาศนี่ยังร้อนอยู่เลยยังร้อนอบอ้าวอยู่เลยดูดิเหงื่อผมนี่ ยังไม่ทันซึมเลยนะทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะ อะไรนะครับ นี่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอากาศถึงได้เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็รู้สึกว่าฝนเนี่ยตกใส่ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเรารีบไปหาเจ้าเกลือกันเลยดีกว่าทุกคนคิดถึงมันเหลือเกินนะครับไม่เจอมันนานละเดี๋ยวเดินทางไปกันครับทุกคน ทุกคนดูอากาศครับ ตอนแรกนี่แดดยังมีอยู่เลยนะ ผมไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับผมเองก็แปลกใจนะครับ โดนฝนถล่มลงมานะครับ อีกสักพักผมว่าน่าจะ ตกหนักมากๆเลยแหละนะครับ ผมก็นัดกับเจ้าเกลิกนะครับระยะทางก็ค่อนข้างที่จะ ไกลนะครับ คิดว่ามันน่าจะรอผมอยู่บริเวณนี้แหละนะครับเพราะว่านัดกันไว้แล้วนะ โอ้ ฝนตกนี่เหมือนผมจะต้องมา หลบฝนอยู่ตรงนี้แล้วแหละนะครับเดี๋ยวไปหาเกิกมันก่อน ผมคิดว่าผมต้องหลบฝนตรงนี้แล้วแหละนะครับ เพราะว่าอีกสักพักคิดว่าฝนน่าจะแรงน่าดูเลยนะ เกิก เกลิก วู้ อยู่ไหน
กูอยู่ตรงนี้
โอ้ย
วันนี้มึงมานานหนึ่งวะ
ไกลเพื่อนโคตรไกลเลยกว่ากูจะมาถึงนึกว่าใกล้ๆเหรอ
ร้อนนานมาก
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างอยู่เมือง
สบายดิ
ฮะ
สบายแต่ก็มีเรื่องวุ่นวายนิดหน่อย
เอ้ยก่อนหน่อยเพื่อน
เฮ้ย
คิดถึง
วาง
มาดิ
มึงลงมาดิว่าพื้นที่มันเรียบกว่าตรงนี้
ไป
เอ้ยมึง เป็นไงบ้างวะเพื่อน
เฮ้ยสบายดีสบายดี เดี๋ยวมึงดูอากาศ
เรา มึงมาช้าไปหน่อยไง กูมาตั้งแต่มันโอ้โห
เฮ้ย
อากาศร้อนมากมึงเห็นไหมกูดำขึ้นเยอะเลย
ต อนกูมาอากาศมันก็ร้อนแต่ตอนเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรมึงดูด้วยดิ
เออ
อากาศเปลี่ยนไปไวอย่างนี้
ก็พอเข้าใจอยู่ ตามันก็เป็นอย่างนี้แหละมันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
กูรีบมาไม่ใช่กูไม่รีบเต็มที่แล้ว
ลงหาที่ไปนั่งคุยกันดีไหม
นู่นตรงนั้นอ่ะกูคิดว่าน่าจะหลบฝนได้เดี๋ยวไปนั่งคุยกันตรงนั้นไหม
ได้ กูมีเรื่องคุยมึงมากมายเลย
ใช่ไหมมึงสบายดีเปล่าเพื่อน
ใช่ สบายดีแต่มีเรื่องแบบจุกจิกนิดๆหน่อยๆเนี่ย
นี่ฮะทุกคน ไปเกิดตรงนั้นอ่ะมึงเห็นไหมว่ามันจะมีใต้หินอยู่
โอเค
เดี๋ยวเราไปหลบกันดีกว่า มึงนี่ตั้งแต่กูสอนพูดคำว่าโอคงโอเคมึงพูดใหญ่เลยนะ
ติดพูดเลยอ่ะ กูไปถึงนั้นเสด็จพ่อกูพูดว่ามึงพูดภาษาอะไรวะ
เอาพ่อมึงบอกใช่ไหม
ใช่ดีวะข้าก็บอกว่า เอามาจากภาษาจากคนเมืองข้างนอก
พ่อมึงก็งงเลยดิ
ไม่รู้แถวนั้นคนแถวนั้นเขาไม่มีใครพูดกันแล้ว
ไม่ใ
แล้วมันคือภาษาจากไหนวะ
ช่คนเขาพูดตามมึงบานเลยนะไม่เอานะ
คนพูดตามกูบาเลยเขามา
เอาเหรอ
เนี่ย
เออตรงนี้กูว่าน่าจะหลบฝนได้นะเพื่อน
ได้อยู่แล้ว
เออวันนี้มึงมาคนเดียวไง
ไม่ใช่คนเดียวหรอก มาคนเดียวผมไม่ค่อยกล้ามาเท่าไหร่
มึงกลัวอะไรวะมาหากู
ไม่ได้กลัว แต่แค่ฟังไม่ก่อน กูก็เอาองครักษ์ที่เก่งที่สุดในวังกูมาไง
มึงเอาคนที่เก่งที่สุดในวังมาด้วย
ใช่หรือว่า
เป็นไงวะเพื่อน
เป็นไงนี่หมายความว่าอะไร
แบบว่า มันไว้ใจได้ไหมอะไรไหมอย่างนี้
อ๋อ ไว้ใจได้คนนี้ติดตามกูมาตั้งแต่เด็กแล้ว เก่งมาพอกับกูเลยนี่แหละแต่ก็อาจจะเก่งกู สักนิดหน่อยแหละไม่ได้เก่งมากอะไรขนาดนั้น
โอ้ยฝนมาแล้วว่ะเพื่อน
เฮ้ยวิญญาณจะมาค่อยดีนะเว้ย
แล้วอีกนานไหมกว่าเพื่อนมึงจะมา
ไม่นานหรอกมันไม่เดินป่าอยู่ครับแต่ข้างบนอยู่นะ มันบอกหิวหาอะไรกินหน่อย
อยากรู้ว่ามึงเปลี่ยนไปไหมทุกวันนี้
แล้วเปลี่ยนไปไง
มึง เห็นกูนี่มึงเปลี่ยนไปไหมมึงยังเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมทุกอย่าง
อ๋อดี
โอ้ย หาคิดดูแล้วหาอยากกลับมาอยู่ป่ามากกว่า อยู่แถวพระราชวังค่ะ มีปัญหาเรื่องวุ่นวายอะไรมากมายจน
แล้วสาวเสือนี่เยอะแยะเลยที่นู้น
เบื่อไปหมดแล้วเอาใครไม่ลง
เบื่อไปแล้ว
เบื่อดิ
มึงได้จนเบื่อเลย
วันหนึ่งมีแต่4 5 6 คน มีเท่าไหร่ กินเรียบหมดเลย
กินเรียบ โอ้โหมึงนี่
เอ้า กูเป็นกษัตริย์กูจะไปเอาใครก็ได้ กูให้ตั้ง10 ช่างนี่มันก็ยิ้มบานกันแล้ว
อ๋อคือมึงให้เงินปุ๊บยิ้มบานเลย
ให้เงิน10 ช่างก็ยิ้มบานกันแล้ว
อุ้ย ลมมาแรงมากนะครับทุกคน โอ้ดูครับ
เฮ้ย
โอ้โห
แปลกๆอยู่นะวะ
ฟ้าไม่เป็นใจว่ะเพื่อน รู้สึกกันนะ
มันจะมีอะไรอ่ะ มันจะเป็นลางบอกเหตุนะ
เฮ้ยกูก็ว่าอย่างนั้นนะเพื่อน
เหตุการณ์อย่างเงี้ย เหมือนเหตุการณ์ตอนที่กูเป็น ผีโป่งครั้งแรกเลยมึงจำ
โอ้ยมึงดูฝนมาแรงมากเพื่อน
เออ
เดี๋ยวตอนแรกอากาศโคตรร้อนเลยนะ
ใช่
มึงไปหลบข้างในก่อนเพื่อนมึงอย่าเพิ่งออกมา
ไม่ใช่ จะมาบอกไง นึกถึงเหตุการณ์ตอนนั้นเลย
ตอนไหนวะ
เหมือนตอนที่กูเจอผีตอนนั้นน่ะ
โอ้
เหตุการณ์เหมือนกันเป๊ะทุกอย่าง พอกูได้เจอมันอยู่ไหม อยู่ๆ
โห
ฝนลมกระโชกแรงก็เดินเข้ามา
แล้วเมื่อไหร่เพื่อนมึงจะมา
เป็นคนป้องกันตัว
มึงต้องไปตามมาเปล่า
ข้าต้องไปตามมันเลย
งั้นมึงก็ไปตามดิเพื่อนเดี๋ยวกูรอมึง
ไอ้จอย มาพอดีเลยอยู่วะ มาเนี่ย
อะไรวะ
มานี่เร็ว อยากให้รู้จักคนคนหนึ่งอยู่ เป็นเหมือนของข้าเอง
อะไรวะ
นี่ คนหมู่นี้ สีแดง เป็นเพื่อนรักของข้า
เอ้ย
ยามที่ข้าลำบาก
เฮ้ยสีแดงเหรอวะ
ใช่ใช่ใช่เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เอ็งฟังข้าก่อน
ไกลไหม
เอ็งฟังข้าก่อนนะ คนผู้นี้ มีพระคุณต่อข้ามาก เป็นคนที่ช่วยข้ายามที่ข้าลำบาก จำได้ไหมตอนที่ข้าได้ยุบ
โห
จากพระราชวัง
เออจำได้เลยวะ
คนนี้แหละเป็นคนที่ช่วยข้าเอาไว้ เอ็งจะจำขึ้นใจไว้นะ
สมองกูไม่ได้เสื่อม
อย่า
กูจำได้
เออ
คิดทำอะไรมันนะ
อยู่แล้ว
เขาไปหลบฝนกันก่อนไหม
ไปลงทุนให้ก่อน
เฮ้ยเข้ามาหลบข้างในดิ เฮ้ย
โอ้โห
เป็นไงวะมีอะไรมาบ้างไหม
โอ้ยเยอะแยะ
ไหนดูดิ
โอ้ย
โอ้เด้ เอาไว้กินเล่นของที่ในวังนี่กินเบื่อหมดแล้ว
เออ
หาของปลากินบ้างนะ มึงเบื่อมันกูบ้างไหม
อะไรวะ
เบื่อใช่ไหม
ไปฝนตกว่ะ
เฮ้ยไม่เข้ามาในหลุมเหรอวะ
สีแดง
อ๋อ
มึงได้เอาของอะไรติดตัวมาบ้างไหม
ฮะ
มาเลย
เฮ้ยเกิก
พกป้องกันตัวนะ
ระวังนะ กู
โอ้ยใช้เว้ย
รู้สึกว่า
เป็นนักรบฝีมือดีกูต้องใช้ด้วยเหรอวะ
กูเชื่อใจมึงอยู่แล้ว
เอ้ยแต่รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรจะไม่ดีแล้วว่ะ
ก็ใช่ไง
ฝนมันมาอย่างเงี้ย
แล้วเอ็งไม่พบอะไรมาบ้างไหม
รู้สึกแปลก
ผมพกอยู่แล้วกูพกของดีมาอยู่แล้วเพื่อน
ดีมาก มี
ไม่สบายเหรอ
มึงไม่สบายแล้ววะ
ตอนนี้ไม่ค่อยสบายเลย
ฮะ เฮ้ย
ติดสาวเยอะไปหน่อยร่างกายเลยเพลีย
เออ
อ๋อเหรอ
ใช่
แค่น้อยๆหน่อย
ไอ้ละแดง เอ็งอยู่หมู่บ้านข้างล่างนี่เหรอวะ
ใช่ใช่ไปเที่ยวไหมล่ะ
เฮ้ยไปได้เหรอวะเฮ้ย
ไปได้ไปได้
ไปได้
โอ้ยน่าทนน่าทน แล้วคนแถวนู้นมันจะไม่มองข้าแปลกหน้าเหรอวะ
ไม่แปลกหรอกมีคนมอมแมมยิ่งกว่ามึงอีก
อ๋อ
ยิ่งกับพวกข้าอย่างนี้อีกเหรอ
อ๋อ
นี่ดิ
อันนี้ค่ะแต่งตัวมอมแมมที่สุดแล้วนะยิ้มของชาวบ้านมา
กูนึกว่าขอทาน
เฮ้ย
ไอ้ห่า
เดี๋ยวกูจะตัดหัวมึงทิ้งไอ้ผู้ใจอย่างนี้
สักทีมั่งมึง
อย่าอย่า
โอ้ยฝนมาแรงเว้ยผิดปกติเลยเนี่ย
โอ้ยเชี่ยแรงมากเลย
เมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลย
เฮ้ย เจออย่างนี้
มันแปลกๆแล้วนะเว้ย
แปลกจริงแปลกจริงว่ะ ทุกคนดูอากาศนะครับ
กูว่าเรื่องไม่ดีแล้วแหละ
ผมว่ามันแปลกแปลกแปลกมากๆนะครับ ดูครับ
ยังไงก็ เตรียมตัวตัวเองไว้ก่อนนะบอกไว้ก่อน
รู้สึกแปลกๆเลย
นี่ กูจะบอกให้มึงฟังนะ มีป่าอาถรรพ์อะไรมากมาย มีเรื่องอะไรไม่มากมายก็ไม่รู้ แล้วอีกคนล่ะที่ชื่อว่าอะไรนะ ลุงอะไรนะ
ลุงชัย
เขาไม่มาแล้ว
โอ้เขาไม่ว่างแล้วช่วงนี้ก็ติดธุระ
ใครวะ
คุยว่าคนของเขาคนหนึ่ง
อ๋อ
คนนี้เนี่ย
มึงนี่กาแท้ ฮะ
โอ้โหตากูพาไป พญาผีปอบมันนี่แหละ
อ๋อ ปอบตัวไหนวะกูอยากเจอว่ะ กูจะตีให้เดี่ยงเลย
โอ้ย
มันตายไปแล้ว
ฝนแม่งยังหนักเลยว่ะ เอาไงดีวะ
อะไรนะ
ฝนตกหนักมากเลยนะเนี่ย
สงสัยต้องรออยู่ตรงนี้ละมั้ง ออกไปก็เปียก ไม่รู้เลยว่า ฟ้าเนี่ยมันมาจากอะไร มนต์ดำของใครหรือเปล่าอยู่ก็ไม่รู้
เกิก โห
รู้เหมือนกัน ถ้ามันอยากจะเล่นกับเราก็ได้อยู่เว้ย
มึงไม่สบายไม่ใช่เหรอไปนอนไปมึงอ่ะ
อยากนอนอยู่ มีอะไรแนะนำให้ด้วย คนมือนี้ชื่อจอยนะเว้ย
อะไรอ่ะ ชื่อจอย
โอ้นี่จอย
ข้า จะเอามาให้เอง เพื่อยามจำเป็นเองต้องใช้ ก็เรียกมันไปได้เสมอ
อ๋อ
มันก็จะอยู่บริเวณแถวนี้แหละ
เรียกได้ตลอด
ได้มาอยู่
เฮ้ยแล้วเราจะหลบกันอยู่นี่เหรอ
เอาไงดีวะเฮ้ย
หนาวมาก เห็นเจ้าเกิร์กบอกว่าฝนกำลังจะมาหนักนะครับ <coughs> เขาขอทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนจะมีอะไรไม่ดีเข้ามานะครับ เขาทำอะไรนะครับทุกคนลองดูเอา นี่กำลังมาแรงเลยนะครับ เห็นไหม
เฮ้ย ไอ้ผีตัวนี้นี่ มันชักจะเอาใหญ่ซะแล้ว น้องของดีกับเราไงเพื่อน เดี๋ยวมันเจอกู
อุ้ย ฟ้าร้องไม่หยุดเลย เจออะไรวะเกิก
มันจะปล่อยของมาใส่เราไง พวกข้าก็เลยสกัดเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวอีกสักพักนี่เอ็งบอกว่าอะไรนะฝนจะถล่มหนักกว่านี้อีกเหรอ
ฝนจะถล่มหนัก ไม่ใช่ที่ข้าทำพิธีมันไม่เกี่ยวอะไรกับฝนนั้น ถ้าฝนนั้นเอาไปฆ่ามันถึงจะหยุด แต่มันปล่อยของมาไง
อืม
มันจะปล่อยพวก เข้าใจคำว่า คนเลี้ยงของไหม
อืมเข้าใจเพื่อน
มันปล่อยของมาไง
อ่า
ข้ากับเพื่อนข้าทำบ้านได้
เอ้ย
ก็เลยสกัดนะ
เฮ้ยแต่กูว่าเกิด เข้ามาหลบข้างในก่อนดีกว่า
ก็ดีนะ
ฝนมันตกหนักว่ะ
เฮ้ยไป
จอยหลบก่อนฝนหลบฝนก่อนจอย เข้ามาหลบก่อนเข้ามาหลบก่อน
หนาวจริงๆนะ
โอ้โหอากาศหนาวมากเลยว่ะเพื่อนเลย
อุ้ยนี่น่าจะเก็บมันให้ตายไปเลยก็ดี
เหมือนกูจะป่วยเหมือนกันนะเนี่ย
กูนี่ป่วยด้วย หลบตรงไหนไม่ได้แม่งต้องเสียงเหมือนกันเลยวะมึงว่ามันกูไหม
คน
แป๊บนึง เมื่อกี้ เหมือนกูได้ยินเสียงอะไรแว่วๆนะเฮ้ย
เสียงอะไรวะมึงไม่ได้ยินเลย
เอ้ยกูก็ได้ยินเหมือนกันว่ะ
มึงฟังดีๆมันมีเสียงอยู่
โอ้ หลบตรงไหนก็ไม่รอดว่ะ
นอกจาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ยินไหม
เฮ้ยใจเย็นเกิกไอ้เกิกมึงใจเย็น
ใจเย็นรอดูก่อน
เสียงอะไรวะ
เฮ้ย
มึงจะเอาไงต่อไอ้แดง
ไม่รู้ว่ะเพื่อน
เดี๋ยวกูจัดการมันเอง
ให้พวกกูสองคนจัดการเลยไหม
ต้องการอะไรไหมล่ะข้างในนี่มีของอยู่รับ
ไหนมีของดีอะไรบ้างวะ
เยอะแยะ
เฮ้ย
เอามีดมาดิ
โอ้รู้สึกว่าหลบที่ไหนก็ไม่พ้นแล้วว่ะ โอ้
เนี่ยมีดมึงสวยจริงๆว่ะเพื่อน
มีกูสวยเปล่า
สวยดีว่ะ
เอ้ยเก็บของกระเป๋าไว้ข้างในก็ได้เออ
เฮ้ยเก็บไปแล้ว
ไปเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันหน่อย
ลุยไปเลย
เสียงประหลาดว่ะ
มันกูฉลาดเลย มึงแน่จริงมึงออกมาดิเว้ย มึงแน่จริงมึงออกมา มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย หนีไปแล้วตามมันไป
เฮ้ยฟ้าผ่าว่ะใจเย็นนะฟ้าร้องว่ะ
มันหนีไปแล้วกูเจอตัวมันตามมาดิเว้ย
ตัวมันเป็นยังไงวะเกิกเพื่อน
รูปร่างมันจะออก ดำๆหน่อย เฮ้ย ของกู
โอ้ต้องลุยกลางฝนเลยนะครับ
กูไม่กวาดเองมามึงอย่าทำแต่เสียงกูวะ
โอ้โห เอ้ยน่าจะเป็นตัวบาลาดนะ ระวังกันด้วยนะ โอ้โหมัวมากตอนนี้ คือจัดเลยนะครับ
มึงอยู่ไหนมึงมองมา มึงไม่แน่จริงเลยดิวะ ออกมาเจอกูสักหน่อยดิ เว้ย มึงเอามาดิเว้ย
ลองใช้วิชาดูไล่มันออกไปก่อน เพราะว่าเรา ถ้าเราอยู่อย่างนี้นานๆเราป่วยกันแน่เลย
เดี๋ยวจะสวดทานหนึ่ง มึงดูใจสอนกู
เออมีวิชาอะไรมึงงัดออกมาเลย
ตัวหนึ่งหัวปวดเลย
ตอนนี้เจ้าเกิกนะครับกำลังจะสวดมนต์ทำพิธีไล่เสียงประหลาดนี่นะครับ เหมือนมันจะไม่ดีขึ้นแล้วมานะทุกคนนะ อ๋อทำอะไรก็ทำเลยเกิก
ไปแล้วแหละ
<coughs>
มันเจ็บหนักอยู่ตอนนี้ มึงจะตามหรือไม่
ปล่อยมัน
ปล่อยมันไปใช่ไหม
ปล่อยมันเพื่อน เรามาทำความรู้จักกันก่อน ปล่อยมันปล่อยมัน
มันก็เจ็บหนักอยู่ไอ้เหี้ย
ยังไงเราเอามันได้ตลอดอยู่แล้ว
กูเล่นมากแปลกๆกูก็คิดว่าจะแน่เหมือนกัน แต่ที่กูคิดเนี่ย ไอ้ห่าเนี่ยมันน่าจะเรียกผลมา
ผมก็ว่ามันแปลกๆรู้สึกก็รู้สึกเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่รู้สึก
ก็กูบอกมึงไปแล้วไง รู้สึกแปลกๆว่ะมึงอยู่พ้นก็มา
เหมือนมึงรู้สึกคนเดียวกูก็รู้สึกเหมือนกันเพื่อน
ทั้งเองไอ้ห่านี่ก็ขยันรู้จริง
ไล่มันออกไปก่อนก็ได้มั่งไอ้เสียงเนี้ย
ๆอยากแล้ว
เราไปหลบอะไรกันก่อน
มันหนีไปแล้ว ตอนที่กูเจอไม่เจอนะ มันปวดหัวหน้าดูเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนไหนไหน ไอ้จอย ไอ้จอย ไหน
ไปแล้วไปแล้วปล่อยมัน ปล่อยมันมันไม่กล้าหรอกมันหนี
เดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึง
จะเสียเวลาเราเอา
มึงทำให้กูเสียเวลาไปบ้าพอแล้วนะ
ไปไว้ก็
ไปนี่วะ
มึงอะเข้าไปหลบฝนก่อนเพื่อน
ฮานี่
อันตราย
เอายังไงดีวะเฮ้ย
ไม่อยากจะฆ่ามันทิ้งไปเลย สงสารมัน
เฮ้ยมันใช่คนปะมันเป็นคนหรือว่าอะไรวะเพื่อน
มันเป็นคนนี่แหละ
เป็นพวกผีปีศาจ
แค่เล่นของวิชา
อ๋อมันเล่นของว่างั้นเถอะ
แล้วของเสื่อมไปของมันไง
แล้วเป็นไรมันไม่ชอบเราหรือว่าไง
มันจะเจอคนมันก็ทำอย่างนี้ทุกทีเลย
อ๋อมันเจอใครมันทำหมดเลย
เออมันเป็นคนขี้แกล้ง แต่มันแบบสถานอย่างนี้อะไรมากมายเลย
แล้วเราเอามันก่อนไหมล่ะก่อนที่มันจะแกล้งเรา
สงสารนี่ไง
เดี๋ยวเขาไปหลบฝนให้มันอันนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยเล่นงานมันก็ได้เคปะล่ะ
โอเค เฮ้ย ไอ้จอย มึงรู้จักคำว่าโอเคไหม รู้ มันคืออะไร เนี่ยถามไอ้แดงแดงก็รู้อยู่
โอเคแปลว่าตกลงเว้ย
โอเคแปลว่าตกเฮ้ยตกลง ตกลงโอเคแปลว่าตกลงใช่ไหม
ใช่เพื่อน
ตกลง
เออ
ตกลงนะ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะหาวิธีออก เดี๋ยวเราลองหาทางออกดูว่าเราจะทำยังไง อันนี้เหมือนแบบว่ากำลังจะทำความรู้จักกันนะครับแต่ว่ามันมีบุคคลปริศนานะครับ ทำให้อากาศนะครับแปรปรวนนะครับ นะ
ใช่
คือเราจะทำให้ฝนหยุดได้ตอนนี้ก็คือมีวิธีเดียวต้องไปเล่นงานมันนะครับ
เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง
ซึ่ง ตัวมันก็หาได้ยากใช่ไหมเพื่อน
ใช่
โอ้โหฉ่ำเลยกู
ถ้าคุณถึงอยากจะตามมันจริงๆก็ตามได้แต่ขี้เกียจตามเลยว่ะ
เออดีฝนก็ตกกูหนาวแล้วเนี่ย
ว่าจะเจอตัวมันตัวกูเปียกหมดแล้วกูลืมขี้เกียจเหมือนกัน
กูว่าฝนไม่หยุดแน่ถ้าไม่ล่ามัน มันทำให้อากาศแปรปรวน
โอ้ยฝนตกอย่างนี้กูง่วงนอนจริงๆ
โอ้ยเอาไงดีวะเพื่อน
อยู่มัน เอาเลยไหมล่ะฝนจะได้หยุดตกสักที ฮะ
เดี๋ยวเราลองดูอีกสักแป๊บหนึ่งปะล่ะ
ลองดูแต่มันยังไม่หยุดอีก
ก็เพราะว่ามัน
ใช่ ปาดคอมันทิ้งไปเลย
มึงเคยเห็นเหรอไอ้เกิก
ไม่เคยหรอก
ไม่ใช่มึงเคยเห็นมันใช่ไหมที่มึงรู้หมดอย่างเงี้ย
อ๋อก็เคยอยู่
คือเพื่อนมึงไอ้จ่อยนี่คือจะให้ติดตัวกูหรือว่ายังไง
ให้ติดตัวตามมึงไง
กูไว้ใจได้เปล่า
ไว้ใจได้ดูวะ
ไว้ใจได้ดิวะ
อ้าวกูก็กลัว
มึงไม่ต้องกลัวหรอกจะกลัวทำไม
ถ้ามันตุกติกอะไรขึ้นมา
กูไม่ชอบการโดนหักหลังเว้ย
เดี๋ยวกูรับผิดชอบเองคนเดียวทุกอย่าง
ไม่มีไม่มี
โอเคทุกคน
มึงกับกูอยู่มึงก็อยู่กับกูมาพักหนึ่งนะมึงก็ต้องไว้ใจกูเลย
เออ
ไม่มีหรอก
โอเคละทุกคนเดี๋ยวเรา ไว้มาเจอกันนะฮะ เดี๋ยวไม่รู้จะทำยังไงก็ ไม่รู้จะทำยังไงละนะครับเดี๋ยวรอดูสถานการณ์กันต่อไปเดี๋ยว วันนี้ได้มาเจอกับเจ้าจ่อยนะครับแล้วก็ได้มาเจอกับเกลิกนะครับได้มารู้จักกับจ่อยด้วยก็ถือว่าดีมากๆครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายครับทุกคน